สวัสดีครับ วันนี้มาให้ชม รูปกระดาษหนังไก่หลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงครับ ด้านหลังเป็นรูปในหลวงและพระราชินี ครับ นะครับ ด้านหน้าครับ จะเป็นรูปหลวงพ่อครับ ด้านหลังครับเป็นรูป ในหลวงรเก้าครับ กับพระราชินีครับ รูปนี้จัดสร้างขึ้นในพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบ ครับ ตอนนั้น หลวงพ่อจัดดำรงดำริสร้างขึ้น ในคราวที่รับเสด็จ ในหลวงกับพระราชินีครับ มาเป็น ประธานตัดลูกนิมิต อุโบสถของวัดท่าซุงครับ ครับ ก็หลวงพ่อเราก็ ให้ความสำคัญกับ สถาบันพระมหากษัตริย์เราครับ หลวงพ่อ พูดเสมอครับว่าสถาบันพระมหากษัตริย์เราสำคัญครับ ก็วันนี้ก็ ให้ชม เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ